Wow.
โอ้โห พี่น้องวันนี้เราจะทำต้มยำปลาทูสดนะฮะ นี่ได้มาใหม่ๆเลยนะครับนี่ วันนี้มีผักชีมี ใบมะกรูด แล้วก็มะเขือเทศนะครับนี่
Wow.
ใบกะเพราด้วยนะ อาหารทะเลนี่มันมันคาวนะครับ มัน ต้องใส่เครื่องเยอะๆนะครับ ส่วนตะไคร้กับ เอ่อ ตะไคร้กับ ข่าเนี่ยเราเราเอาไปต้มรอแล้วนะครับ อันนี้ได้ขี้เหล็กด้วย ขี้เหล็กขี้เหล็กเราก็จะต้มนะครับ ไข่มดแดงนะครับนี่คุณแม่ไปแย่มาเมื่อกี้เลย ช่วงนี้ก็ไข่มดแดงออกนะครับ ได้ทั้งขี้เหล็กไข่มดแดง อันนี้แม่มดแดงนะครับทำน้ำพริกอร่อย นี่นะครับ เราก็ต้มทั้งต้นหอมผักชี ขิงข่าซาตะไคร้นะครับ ใส่ลงไป นะครับนี่ ก็น้ำก็เดือดแล้วจะใส่ จะใส่ปลาทูลงไป นะครับ เริ่มเดือดก็ใส่ลงไปเลย เราไม่ต้องคนนะครับ ใส่ไป ไว้อย่างนั้นนะครับ ปลาทูสดนี้มันเละง่ายด้วย แล้วก็ อันนี้ตัวมีแต่ไข่ไข่ทั้งนั้นเลยนะครับนี่ ตัวอ้วนๆเลย ได้มาสดๆตาใสปิ้งเลยพี่น้อง สุกแล้วเราก็ใส่ สมุนไพรลงไป ไม่ว่าจะใบกะเพราผักชี หรือไอ้ มะเขือเทศนะครับนี่ มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับมื้อนี้ได้ แกงปลาทูสดอยู่บ้านนอกเราก็กินซ้ำนี่แหละครับ มีเงินหน่อยเราก็ซื้อนะครับ ช่วงเขาลด เราก็ซื้อ เนื้อซื้อปลามากินบ้างนะครับ ปกติก็กินของธรรมชาติ